ยกที่หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนครับ โอมแว้นแฮนไปทั่วมาแล้วจ้า ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานชมพูอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ แล้วคลิปนี้ EP นี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ลานชมพู มากางเต็นท์เล่นน้ำกันนะจ๊ะ
อืม
แล้วเรามาดูกันว่าที่ลานชมพูเนี่ย จะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ
ใช่
ที่นี่คือ
น้ำฟ้ามากตอนนี้
สุดๆอยากโดดนะครับ มาครับทุกคนครับเรามาดูเรื่องสาระรายละเอียดของที่นี่ดีกว่า
มีด้วยใช่ไหม
มีช่องเรามีแล้วตอนนี้นะครับ
<laughs> โอเค อ๋อ
ทุกคนตอนนี้ ผมยืนนี่คือลานชมพูนะจ๊ะแล้วที่ทุกคนเห็นตรงนี้ครับมากล้องมาใกล้ครับ
ฟ้าฟ้านั่นน่ะเหรอ
นี่ ตรงนี้ก็คือ จุดขายของที่นี่
มันคือ
มันคือมวยทะเลทุกคน โอ้โหนี่คือเรามากางเต็นท์ที่นี่นะครับ
อ๋อ
ก็สามารถ เล่นมวยทะเลกันได้ฟรี มีเรือให้พายมีห่วงยางให้เล่นมีน้ำใสๆให้โดด
อืมใช่
เห็นอย่างนี้นะจ๊ะ
น้ำใสมาก
ประมาณคอนะครับน้ำ
อ๋อ
แปลว่า
โดดกำลังมันเลยอ่ะ
ถ้ามาเป็นชาวแก๊งอ่ะ
อืม
โอ้โหสนุกสนาน
ใช่
มีกิจกรรมให้เล่น
อืม
มาครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อ มาครับทุกคนมาอยู่ในส่วนนี้นะครับ ตรงที่เห็นข้างหน้านี่คือลานกางเต็นท์ทั้งหมดนะจ๊ะเราจะขึ้นภาพโดรนให้ดูว่าลานมันกางได้เยอะอยู่นะ
อืม อืม
ถามพี่อ๋อยนะครับคนดูแลที่นี่ก็คือบอกว่ากางได้ประมาณ
30 ถึง 40
30-40 เต็นท์นะครับก็คือ กว้างๆเลยนะจ๊ะทุกคนมาดูนี่โอ้โห
ใช่ นั่นคืออะไร
อันนี้ไม่ใช่ ซุ้มรอบกองไฟนะครับ
อือฮึ
อันนี้มันคือซุ้ม อบโอ่ง นะจ๊ะ
อ๋อ
ก็คือใครที่มาที่นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเอาหมูเอาอะไรต่างๆนานาเนี่ยอบโอ่งที่นี่ได้
อ่า
ก็คือใช้บริการฟรีนะครับ
อืม
พี่ที่นี่เข้าใจดีมากนะจ๊ะทุกคนดูลาน หญ้าทุกคนนุ่ม
นุ่ม ไหนลองนอนสิ
โอ้ยใจเย็นเดี๋ยวค่อยนอนกลางคืน
<laughs>
ที่สำคัญเลยคือทุกคนนี่ที่นี่มีไฟฟ้านะจ๊ะ
อืม
นี่มาดูครับ
มีไฟส่องสว่างตลอดด้วยเนาะ
ได้ใช่ ไฟฟ้าเนี่ยมีหลายจุดนะทุกคนครับ ค่ากลางคนละ 150 บาท
อืม
นะจ๊ะ ส่วนใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์มานะครับ ก็ที่นี่ก็มีเต็นท์ให้เช่าอยู่ เต็นท์พร้อมเครื่องนอนแล้วก็พัดลม หลังละ500 บาท ครับ
อืม
ส่วนใครที่มาแบบเนี้ยแล้วอยากกินปิ้งย่างไม่ได้เอาเตาย่างมา ที่นี่มีให้ยืมฟรีนะจ๊ะ
อืม
ที่สำคัญเลยคือครัวกลางก็มี
อืม
แก๊สเกิดมีให้ใช้ เครื่องปรุงมีให้มา
คือโคตรสะดวกอะจริง
คือไม่ต้องพกอะไรมาเยอะนะครับ
ใช่
ซื้อวัตถุดิบมาทำที่นี่ก็ได้ หรือว่าจะเอา
อืม
เตาอั้งโล่อะ มาทำข้างเต็นท์ก็ได้
อืม
นะจ๊ะ ประมาณนี้110 บาท แค่นี้ก็คุ้มแล้ว
คุ้ม จริง
อยากนอนแล้วเนี่ย
ไปสิไปนอน
เอาล่ะ
<laughs>
อีกเรื่องที่อยากจะบอกนะครับทุกคนครับ ที่นี่ไม่ใช่ว่าใจดีให้ยืมแค่เตาเติมนะจ๊ะ
อืม
นี่ของในสวนแบบนี้มะละกอครับ
อืม
ชะอมมะเขือพวง อะไรกันเมื่อกี้
เขาบอกมีเครื่องต้มยำด้วยนะชุดเครื่องต้มยำเลยอ่ะไปขุดเอาได้เลย
มีครบทุกคน ใครมาไม่ต้องซื้อนะครับ มาเด็ดเอาฟรี
อ๋อ
ใจดีมากๆจำไว้ครับลานชมพู
ใช่
สุดยอด
<laughs> เมื่อกี้แอบเห็นมีต้นมะกอกด้วยแล้วก็มีฝรั่งด้วย
นั่นแหละ
โอ้
คือใครมาเจออะไรนะครับ หยิบได้ฟรี
อืม
ใครมาไม่เจอถือว่าอดแค่นั้นเอง
ใช่แค่นั้น
ที่ผมอยู่นี่คือมะละกอแบบนี้คือตำส้มตำแซ่บ
อืม เต็มเลยอะ
ไปดูที่อื่นต่อดีกว่าครับ
ไปจ้า
มาครับทุกคนครับ มาถึงในส่วนสำคัญ ของคนกางเต็นท์เรื่องนี้สำคัญมากนั่นคือห้องน้ำนะครับทุกคนครับ
อืม
ห้องน้ำที่นี่ถือว่าแจ๋วทุกคน มีเครื่องปรับน้ำอุ่น เป็นแบบชักโครกนะครับ
อือหือ
ห้องก็ ไม่เล็กใหญ่กำลังดี
อืม
สบายๆได้หลายท่า
อืม
ที่สำคัญเลยคือ <laughs> ภายในห้องเนี่ยมีที่แขวนผ้า
อืม
อันนี้ย้ำ
เป็นปัญหาใหญ่
อีกที่หนึ่ง
จริง
บางทีไปหลายที่ห้องน้ำดีทุกอย่างไม่มีที่แขวนผ้า
ใช่ใช่
เราจะแขวนยังไงอ่ะ
อืม
อุปกรณ์พวก เตรียมน้ำแปรงฟันเราเตรียมมาไม่มีที่ห้อย
ใช่
สำคัญนะครับที่นี่มีครบ
อืม
ห้องน้ำสะอาดมาก โถฉี่ผู้ชายก็มีนะแต่ปัจจุบันห้องน้ำที่นี่มีอยู่2ห้องนะครับ
อืม ค่ะ
แต่พี่เขาบอกว่าอนาคตจะมีทำห้องน้ำเพิ่มขึ้นอีก ไปดูสิ่งอื่นกันต่อดีกว่า
ไปจ้า
ที่นี่ไม่ได้มีแค่ลานกางเต็นท์นะครับ ที่นี่มีบ้านพักด้วย
มีห้องพัก อืม
จะเป็นไงบ้าง ตามผมมาดูครับ
ไปเลยค่ะ
คลิปนี้จัดหนักจัดเต็ม
นำไปเลยจ้า
ไป
นี่คือมีหลายจุดมากนะให้เธอโผล่มาเนี่ย
แล้วที่เห็นข้างหลังนี่คือบ้านพักครับทุกคน ใช่ไหม
ใช่บ้านหลังใหญ่
หลังนี้ทุกคนนอนได้ 4-6 คนนะครับราคาเท่าไหร่
2,500 บาทเอง คือถูกมาก
มีแอร์2ตัวห้องน้ำมีเครื่องปรับน้ำอุ่นมีตู้เย็นมีพัดลมมีทีวีมี Wi-Fi ครบทุกคน
แถมยังมีชานข้างนอกให้นั่งเล่นอย่างเงี้ยนั่งสังสรรค์กันได้เลย
โซฟาก็มีข้างในนะครับ โอ้โหมันครบเนาะ
จริง
ราคาอีกที 2,500 บาทนะครับ หลังนี้นอนได้ 4-6 คน นะเดี๋ยวดูหลังใหม่ดีกว่า
มันมีหลังเล็กอีกตรงนู้น
ได้ครับและข้างหลังเรานี่คือบ้านหลังเล็กทุกคน
<chuckles> ใช่แล้ว
หลังเล็กจะมีอยู่2ห้องนะครับ
อือฮึ
ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ราคาแค่800 บาทเท่านั้นเองจ้า
ครับทุกคนนอนได้2คนนะครับหรือว่าใครมีลูกด้วยก็นอน 2-3 คนได้สบายๆนะครับภายในห้องมีอะไรบ้างจ๊ะ
ก็เป็นห้องแอร์นะคะ แต่ว่ามีพัดลมด้วยสำหรับคนขี้หนาวก็เปิดแค่พัดลมก็ได้ มีทีวี แต่ที่สำคัญคือในห้องน้ำสะดวกสบายมากนะ คือมีเครื่องทำน้ำอุ่น แถมเขายังมีสบู่แชมพูเอาไว้ให้บริการด้วย
ใช่ห้องน้ำเป็นชักโครกนะทุกคน
อืม
แล้วก็เน้นย้ำบอกว่าเตียงนุ่มมาก
<laughs>
อยากรู้ว่านุ่มแค่ไหนมาลองนะครับ
อืมใช่
นี่
จริง
<laughs>
confirm <laughs>
อีกเพิ่มเติมอีกหน่อยคือที่นี่สามารถเหมาลานได้นะครับ
อืม
เนาะใครมาจัดปาร์ตี้จัดงานเนี่ยที่นี่ก็เหมาลานได้นะครับอ๋ออีกเรื่องคือ Wi-Fi ทุกคน ที่เนี่ยทุกห้องทุกลานกางเต็นท์ทุกที่เนี่ยคือมี Wi-Fi ทั่วลานเลยนะครับ
ใช่
เร็วแรง 5G
อืม
ฟรีไม่คิดตังค์เพิ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนใครสนใจอยากมาเที่ยวแบบเราอย่างนี้บ้างนะครับก็ติดต่อได้ที่พี่อ๋อยพี่อ๋อยก็เป็นคนดูแลที่นี่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรพี่อ๋อยไว้ให้ ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม
อืม
อยากรู้ราคาอะไรแบบ ราคาเหมาลงเหมาลานอะไรเท่าไหร่เนี่ยโทรถามพี่อ๋อยเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้ตามนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราสองคนจะไปเล่นน้ำแล้ว
ใช่ ตอนนี้คือร้อนมากเหนียวตัว อยากเล่นน้ำแล้ว
นะ โคตรดีทุกคนมากางเต็นท์มาเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้ำมาเล่นด้วยแจ๋วมวยทะเลก็มีเธอต่อยกับเราไหม
<chuckles> ไม่เอาอะเดี๋ยวเธอแพ้เรา เธอดูเราก่อน <laughs> หล่นไหมหล่นไหมหล่นไหม <laughs> เย็นไหม
โหน้ำเย็นมากอะ
อืม น้ำโคตรใสทุกคน
ประมาณนี้เองไม่ลึกมาก
อ๋อเหรอ
แค่คอเอง
อ๋อ
โอ้สดชื่น เดี๋ยวเราพามาดูบ้านหลังใหญ่ที่ลานชมพูอีกหนึ่งหลังครับทุกคนครับ หลังนี้คือใหญ่มากนอนได้กี่คนตัว
นี้นอนได้ถึง10คนเลยนะคะ
ครับผมเป็นบ้านสวน2ชั้น หลังใหญ่บิ๊กเบิ้มแบบนี้
อืม
แล้วก็ที่ทุกคนเห็นนะครับ นี่คือลานนะ
ใช่เป็นระเบียงด้านบน
ใหญ่มาก
ที่ทุกคนสามารถมาสังสรรค์กันได้เลยที่นี่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทุกคนครับ
<chuckles> ระเบียงใช่ไหม <chuckles>
ใช่ ตัวราคาเท่าไหร่หลังนี้
ทายสิ 4,500 บาทเองจ้า
โอ้โห10 คน
ใช่
4,500 บาททุกคนสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
ถูก จริง
มีทั้งแอร์มีทั้งเครื่องปรับน้ำอุ่นมี โอ้โหห้องครัว
ตู้เย็นมีบาร์
มีบาร์ให้ด้วย
ที่สำคัญในห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำ
นั่นแหละครับใครอยากลงอ่างก็มาที่นี่ได้นะจ๊ะ
<laughs>
บ้านมี2ชั้น
ใช่แล้ว
ก็ตามที่เราขึ้นรูปไว้เลยนะครับ ประมาณนี้เป็นบ้านสวน ใครที่สนใจแบบนี้อยากจะมาแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่พี่อ๋อย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ
ค่ะ
ตามนี้เลยจ้าทุกคนจ้า ใหญ่เนาะมาครับเดี๋ยวผมพามาดูอีกที่หนึ่งครับทุกคน ที่นี่มีชื่อว่าเคียงทารินนะจ๊ะเคียงทารินกับลานชมพูก็อยู่ใกล้ๆกัน
เป็นฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้าม ใช่ครับก็คือใช้น้ำร่วมกันนะครับทั้งสองที่นี้ นี่เคียงทารินก็ กางเต็นท์ลานแบบนี้ทุกคนครับ มีทั้งลานหญ้าแล้วก็ลานที่เป็นหินกรวดแบบนี้นะครับ
ใช่แล้ว
ค่ากางเต็นท์ที่นี่อยู่ที่คนละ150 บาท
อืม
นะครับมีไฟฟ้า
อืม
มี Wi-Fi นะจ๊ะห้องน้ำก็มีเครื่องปรับน้ำอุ่นด้วย
ใช่
แล้วก็ไม่ได้มีแค่กางเต็นท์นะครับ ที่นี่ยังมีบ้านกระต๊อบนี่ กระต๊อบหลังน้อยนะครับทุกคน
อืม
หลังเท่าไหร่เอ่ย
นี่จะเป็นห้องพัดลมนะคะ วันอาทิตย์ถึงพฤหัสอยู่ที่ 600 บาท แล้วก็ศุกร์กับเสาร์ 800 เท่านั้นเองจ้า
นี่ใครชอบกระต๊อบเล็กๆชิวๆริมน้ำแบบนี้ก็ มาที่กระต๊อบยังไม่จบทุกคน เคียงทารินยังมีบ้านหลังใหญ่
ใช
ต้องบอกว่า
่
หลังไม่ใช่ใหญ่ธรรมดา บิ๊กเบิ้ม
ใหญ่มาก
นี่
<chuckles>
แต่เคียงทารินมีหลังใหญ่หนึ่งหลังนะครับซึ่งใหญ่มาก
ใช่
ราคาเท่าไหร่ตัว
ราคาตอนนี้อยู่ที่ 3,500 บาท พักได้ทั้งหมด 7 คน
นี่ทุกคนแบบนี้เลยครับ ภายในห้องก็กว้างขวางมีทั้งชั้นบนชั้นล่างนะครับ
ใช่แล้ว ข้างล่างนี่ปาร์ตี้ฉ่ำๆเลยอ่ะ
นะ ช่ำๆข้างบนก็ ห้องเยอะเตียงเยอะ
ใช่
ที่สำคัญเลยคือมีอ่างอาบน้ำด้วย
ใช่แล้ว
นะใครที่ชอบ
ใครอยากมาลงอ่าง
มาที่นี่ได้นะครับ นี่ทั้งสองที่ก็ ติดต่อได้ที่พี่อ๋อยเหมือนกันนะครับก็คือ ทั้งเคียงทารินทั้งลานชมพูนะครับก็สามารถโทรสอบถามได้ที่พี่อ๋อยได้เลย นะครับทั้งข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็โทรจอง ตามนี้นะครับ <laughs> เล่นน้ำมาเหนื่อยๆนะครับทุกคนตอนนี้ค่ำแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า บรรยากาศกลางคืนมันเป็นยังไงบ้าง นะจ๊ะ
อืม
ไปครับ เรามีเมนูเด็ดนะจ๊ะวันนี้
อืม
ก็คือเราสั่งกบไว้
ใช่
1 กิโล ก็คือใครที่มาลานชมพูนะครับพี่อ๋อยคนดูแลที่เนี่ยเขาเลี้ยงกบขายด้วย ถ้าอยากจะมากินกบแบบเราวันนี้ก็สามารถสั่งได้นะ
อืม
โล150 บาท นะเดี๋ยวมาดูครับว่าวันนี้เราจะเอากบมาทำเป็นเมนูอะไรอะไรบ้าง
อืม เมนูอะไร อุ้ยร้อง
พูดผิดพูดถูกปะเนี่ย
<chuckles> หิวใช่ไหม <chuckles>
หิวเหมือนกัน ระดับอมแว้นมานะจ๊ะ ไม่ธรรมดา
อืม
เราสองคนโชคดีมากวันนี้พี่อ๋อยเขาว่างนะครับก็เลยเอากบที่เราสั่งซื้อมาเนี่ย
อืม
เขามาจัดเมนูพิเศษให้เรา
อื
นั่นก็คืออันนี้ครับผม
ม
กบอบโอ่ง
ไม่ใช่
กบอบโอ่ง
ไม่ใช่
ใช่แล้วกบอบโอ่ง
<laughs> อันนี้จะเล่นกันทำไม5 บาท 10 บาทเนี่ย <laughs> อ๋อ
<laughs> ขอนิดนึง นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า กบอบโอ่งที่พี่อ๋อยทำให้เรากินนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนนะจ๊ะ
อืม อือหือ
เดี๋ยวมาลุ้นกันมาแล้วครับทุกคนครับอันนี้คือกบทอดนะครับนี่ระหว่างที่เรารอ กบอบโอ่งยังไม่สุก
อืม
จัดของทอดไปก่อน มาแม่บ้านครับเป็นยังไงบ้าง
กำลังนั่งทำใจอยู่เพราะว่าปกติจะไม่กินกบที่เป็นหน้าตามาทั้งตัวแบบนี้ <laughs> จะไม่กล้ากิน แต่เขาบอกว่านี่มันคือสูตรเด็ดที่มันแบบยัดไส้เครื่องสมุนไพรแบบแน่นๆ ก็เลยจำเป็นคิดว่าแบบเออก็ต้องลองอ่ะ เขาเรียกว่าออกจาก safe zone เนาะ
อ่ะจะลอง พิสูจน์ให้คนดูรู้สิครับมันเป็นยังไงบ้าง
อย่างแรกหอมแล้วก็ที่เขาบอกว่าหนังมันจะกรอบมากเดี๋ยวลองดู อุ้ย เหมือนกินไก่ย่างเลยอ่ะ
ไก่ย่างไงเหรอ
เออเหมือนกินแบบเหมือนอารมณ์แบบไก่ทอดไก่ย่างอ่ะแล้วเนื้อแน่นกว่า
มาแล้วครับกบอบโอ่ง
อบโอ่ง
นี่ <laughs> ทุกคนดู ถ้ากล้องมีกลิ่นนะ
<laughs> กลิ่นมันทะลุใช่ไหม
หอมมาก
เออ
นี่ฮะอย่างนี้เลย เดี๋ยวกินให้ดู อุ้ยหอมมาก เดี๋ยวคืนนี้
อืม
แซ่บ
เนื้อแน่นๆเน้นๆ
ภาษาอีสานว่าแซ่บ ภาษาเหนือว่าลำขนาดนี
<laughs> เออ
่ เป็นยังไงกันบ้างครับอมแว้นเอาข้อมูลมาฝากแบบจุกๆเลยจ้า ทั้งที่ลานชมพูและก็สวนเคียงธารินนะครับถ้าใครชอบก็กดติดตามช่องอมแว้นแฮ่นไปทั่วได้เลยนะจ๊ะหรือไม่ชอบก็กดติดตามได้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบายครับอมแว้นแฮ่นไปทั่วจ้า